เฉลี่ยปีปีหนึ่งผู้หญิงอ่ะเสียค่าผ้าอนามัยเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน เผื่อบางคน สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย บาทด้วยซ้ำถ้วยอนามัยถ้วยหนึ่งเนี่ยมันเป็น เอ่อ product ที่สามารถใช้ได้ซ้ำมากสุดถึง สิบ ปีอะแล้วถ้วยหนึ่งเนี่ยมีราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คุณใช้ถ้วยไป หนึ่ง ปีอะก็คือเท่ากับต้นทุนของการใช้ผ้าอนามัยใน หนึ่ง ปีแล้ว การที่ใช้มากกว่า หนึ่ง ปีนั่นคือเราสามารถช่วยคุณประหยัดเงินได้มากๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันเกิดจากตัวเราเป็นผู้ใช้งานก่อน พอลองใช้เท่านั้นแหละ คือมันมีความว้าว มันเปลี่ยนโลกมากว่าในวันที่มีประจำเดือนอะเราจะรู้สึกอย่างนี้ได้จริงๆหรอ คือรู้สึกเหมือนมันไม่ได้ใส่อะไรเลย ไม่มีประจำเดือนอยู่เลย ประหนึ่งว่าวันนั้นคือไม่ใช่วันนั้นของเดือนนะคะ เมย์ก็ใช้ไปประมาณ สามสี่ เดือน แล้วเมย์ก็เริ่มบอกต่อเพื่อน เริ่มแชร์ลงโซเชียลมีเดีย คำถามมาเยอะมากๆ จนเรารู้สึกว่า เอ๊ะ คนอื่นน่ะก็มีปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือนเหมือนกับเรา แล้วจริงๆเขาก็มองหาทางเลือกอื่นอยู่ ถ้าอย่างนั้นทำไมเราไม่ทำให้สิ่งสิ่งนี้เป็นที่รู้จักในประเทศไทย เพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหาการมีประจำเดือนของคนอื่นได้เหมือนกัน ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจเราค่ะ ก็จริงๆ ถ้าตั้งแต่เริ่มต้นทำแบรนด์ก็ประมาณ สอง ปีค่ะ กระแสตอบรับถือว่าดีนะคะ แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เรามีการทำ feedback กับลูกค้าตลอดว่าเป็นยังไงสินค้าเป็นยังไงอะค่ะ ลูกค้าพึงพอใจมาก แล้วก็ที่สำคัญลูกค้าหลายท่านก็ได้มีการแนะนำลูกค้าต่อให้เรา อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการรีวิวค่ะ คือเราต้องขอบคุณลูกค้าของเรามากที่ช่วยเรารีวิวเยอะขนาดนี้ คือถ้าเกิดสมมติ search ไปใน Twitter ค่ะ ก็จะเจอรีวิวถ้วยอนามัย Happicup อยู่เยอะมาก ซึ่งลูกค้าคือใจดีรีวิวให้เราเลย เพราะว่ามันเหมือนกับน่าจะเหมือนกับเมย์ตอนที่เริ่มใช้งานถ้วยอนามัยแล้วเราเริ่มบอกต่อเพื่อนในโซเชียลมีเดียว่าอันนี้มันดีจริงๆนะ ซึ่งสำหรับเมย์ถือว่าเป็นเป็นรางวัลให้กับแบรนด์ของเรามากเลย ถ้วยอนามัยเนี่ยมีข้อแตกต่างก็คือถ้วยอนามัยเนี่ยวัสดุมันจะเป็นซิลิโคนค่ะ ซิลิโคน medical grade ก็คือเกรดเดียวกับที่เราใช้ทำเครื่องมือแพทย์ ซึ่งวัสดุมันจะเป็นมีความเป็นมิตรกับร่างกายของมนุษย์ ถ้าเราทำศัลยกรรมหน้าอกได้ เราทำศัลยกรรมจมูกได้ เราก็สามารถใช้ซิลิโคนได้อย่างเงี้ยค่ะ วิธีการใช้คล้ายกับแบบสอด คือเราใช้ในการพับแล้วก็สอดเข้าไปในช่องคลอดเพื่อให้เขารองรับประจำเดือน เลือดประจำเดือนก็จะไหลออกมาอยู่ในนี้ แล้วก็ถูกกักเก็บเอาไว้ แล้วก็ตอนที่เอาออกเราก็แค่ออกมาแล้วก็เทออกไป มันจะไม่มีการซึมตัวของประจำเดือนเข้าไปในวัสดุที่เป็นวัสดุอย่างอื่นเลย ก็คืออยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเนี่ยค่ะ เราปรับรูปทรงของถ้วยอนามัยของเราอะค่ะ ให้มีความเรียวมากกว่า เพราะว่าสรีระของคนเอเชียค่ะ อุ้งเชิงกรานเขาจะไม่ได้ใหญ่เท่าคนตะวันตก การที่ปรับให้มันเรียวให้มันเล็กกว่าค่ะ ก็จะสามารถทำให้มันใส่แล้วก็รู้สึกสบายตัวได้มากกว่า อันนี้คืออย่างแรกนะคะ อย่างที่สองก็คือเรามีตัวแพคเกจจิ้งอันนี้ค่ะ เป็นตัวที่เราภูมิใจนำเสนอมากๆ คือปกติแล้วถ้วยอนามัยทั่วไปในแบรนด์ต่างประเทศอะค่ะ เขาจะให้แพคเกจจิ้งในการพกพาเป็นถุงผ้า ซึ่งถุงผ้าจากที่เราทำ research มาถุงผ้ามันมีความอับชื้นได้ มันไม่ได้สะอาดขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยพัฒนาเป็นตัวชื่อว่าน้อง Pocket สีขาวละกันเรียกแบบนี้นะคะ ซึ่ง Pocket ตัวนี้ก็คือสามารถใช้วางถ้วยอนามัยได้ สมมุติว่าถ้าเราอยู่ในห้องน้ำเราต้องถอดออกมาล้าง แล้วเราต้องล้างมือ มือเรามีแค่สองมือเราไม่สามารถถือถ้วยอนามัยตลอดเวลาได้ เราก็วางเขาพักไว้แบบนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ จุดเด่นที่ สาม ที่เราตั้งใจเน้นมากๆ ก็คือเรื่องของ after sale service ค่ะ เราอยากมีผู้ช่วยที่ทำให้ทุกคนน่ะสามารถเริ่มต้นกับถ้วยอนามัยได้ง่ายกว่า เราก็เลยมีทั้งทีมแอดมินและทีมคุณหมอหลังบ้านที่คอยช่วยเหลือลูกค้าตลอดค่ะ ซื้อไปแล้วก็สามารถทักมาได้ตลอดเลย ไม่มีปัญหาเลยค่ะ จากที่มีการวิเคราะห์มาที่ไม่เคยอ่านบทความมานะคะ ก็คือพบว่าจริงๆแล้วอ่ะ Product เนี้ยมีการเติบโตค่อนข้างมากค่ะ จากที่มีการวิเคราะห์มูลค่า ซี เอ จี อาร์ มานะคะ เขาก็คาดเดาว่าจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยค่ะ ตลาดมีโอกาสเติบโตไปได้ถึง ยี่สิบเจ็ดจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ ซึ่งเป็นปริมาณที่เยอะมากๆเลย คิดว่าปีหน้าเราน่าจะพร้อมที่จะหา distributor ต่างประเทศเพื่อกระจายสินค้าของเราไปทั่วโลกเลย ซึ่งเรามั่นใจว่าสินค้าของเราอ่ะไม่แพ้ของต่างชาติแน่นอน